สวัสดีครับ ก็มาถึง อี พี ที่ สิบสี่ นะครับ ในการสอนปรับแต่ง AdminLTE เวอร์ชันสาม ใน อี พี ที่ สิบสี่ ครับ ผมจะพาเอาตัว AdminLTE เวอร์ชันนี้ครับ ไปใช้งานร่วมกับภาษา PHP อ่านะครับ แต่ก่อนที่จะเอาไปใช้ร่วมงานกับภาษา PHP ได้ครับ คุณก็ต้องมีการจำลองเซิร์ฟเวอร์บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับ แล้วก็โปรแกรมที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายนะครับ รองรับทั้งบน Windows แล้วก็บน Mac โอ เอส นะครับ ก็คือโปรแกรมที่เรียกว่า XAMPP อ่านะครับ โปรแกรมนี้นะครับ จะมี Apache ครับสำหรับเป็นเซิร์ฟเวอร์ของภาษา PHP แล้วก็ MariaDB คือ MySQL หรือว่าตัวฐานข้อมูลนะครับผมอ่ะวิธีเข้ามาดาวน์โหลดนะครับ ก็เข้ามาที่เว็บไซต์นี้ครับ apachefriends dot org นะครับ เว็บไซต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่เคยมีโปรแกรมนี้อยู่นะครับ ก็สามารถติดตั้งเวอร์ชันล่าสุดได้เลยนะครับ อย่างเช่นใช้ Windows ครับ ก็คือเวอร์ชันปัจจุบัน แปดจุดสองจุดสี่ นะครับ คลิปนี้ผมทำขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับอตอนที่คุณมาดูคลิปนี้อาจจะเป็นเวอร์ชัน แปดจุดสาม ไปแล้วก็ได้นะครับ แต่ก็นะครับ ถ้าเครื่องคุณยังไม่มีนะ คุณติดตั้งดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมเวอร์ชันใหม่ได้เลย แต่สำหรับใครที่มีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น PHP เวอร์ชันเจ็ด หรือว่า PHP เวอร์ชันแปด นะครับ ก็ใช้ตัวเดิมได้เลย ไม่ต้องติดตั้งใหม่นะครับ ใช้ตัวเดิมได้เลย ไม่ต้องติดตั้งใหม่นะครับ แล้วก็วิธีการติดตั้งก็ไม่มีอะไรครับ คุณดาวน์โหลดเสร็จปั๊บนะครับ คุณก็คลิก next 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 ไปเรื่อยๆนะมันก็เสร็จนะครับ ติดตั้งง่ายมาก แล้วก็พอติดตั้งเสร็จแล้วครับ มันก็จะเปิดตัวนี้มา XAMPP Control Panel นะครับ XAMPP Control Panel แล้วก็จากนั้นครับ ให้ Start แค่สองอันบนนะครับแล้วก็อีกนิดนึงครับ ตอนติดตั้งคุณก็เลือกลงแค่ Apache กับ MySQL ก็พอนะพวก FileZilla Mercury Tomcat พวกนี้ไม่ต้องติดตั้ง เพราะว่าไม่ได้ใช้กับภาษา PHP นะครับ เน้นย้ำให้ติดตั้ง สอง ตัวบนก็คือ Apache กับ MySQL เท่านั้นนะแล้วก็ Start ให้ได้ขึ้นสีเขียวแบบนี้ มีพอร์ตขึ้นแบบนี้นะครับผมอ่ะพอติดตั้งเสร็จแบบนี้ครับ เราก็เปิดเบราว์เซอร์เราขึ้นมานะครับ เราก็ลองพิมพ์ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งอ่ะก็จะขึ้นมาหน้านี้ครับ หรือว่าพิมพ์ localhost ก็ได้ครับอ่ะนี่ครับ พอเราพิมพ์ localhost เสร็จปั๊บอ่ะมันก็จะวิ่งมาที่ slash dashboard ก็คือหน้านี้นะครับหน้าหน้าต้อนรับนั่นเองนะครับผมอ่ะถ้าพิมพ์ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง ก็มาหน้าเดียวกันนะครับซึ่งตัวนี้แล้วแต่คนถนัดเลยนะเพราะว่ามันวิ่งมาที่โดเมนเดียวกันนะครับก็คือวิ่งไปที่บนเครื่องของคุณนั่นเองนะครับอ่ะติดตั้งแล้วสตาร์ทเสร็จแล้วครับได้แบบนี้นะครับ จากนั้นครับอ่ะเรากลับไปที่ตัวโฟลเดอร์งานของเราก็คือตัวที่มีเอ่อเทมเพลตสามไฟล์ด้วยกันก็จะมี index นะ index dot html ที่แสดงหน้า dashboard ในตอนนี้ อ่ะแล้วก็ editor dot html ก็คือหน้าฟอร์มนะครับ แล้วก็อีกไฟล์หนึ่งครับก็คือ data dot html ก็คือหน้าแสดงที่เป็นรูปแบบของตารางนั่นเองนะครับ นี่คือไฟล์งานของเรานะครับ จากนั้นนะครับอ่าเวลาที่เราติดตั้งตัวโปรแกรม XAMPP เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้ติดตั้งแบบเลือกที่อยู่ใหม่ หรือเลือก path หรือว่า directory หรือเลือก drive ใหม่นะครับ มันจะ default ให้ติดตั้งไว้ที่ drive C นะครับ drive C นะครับเนี่ยไปที่ C แล้วก็จะมีโฟลเดอร์ XAMPP อยู่อ่ะนี่ครับอ่ะนี่ครับผมมีการติดตั้งหลายเวอร์ชันอยู่ในเครื่องเดียวกันนะครับ ก็ต้องแยกโฟลเดอร์นะครับ แต่ตอนนี้ผม start ตัวที่เป็น PHP เวอร์ชันเจ็ด ตัวนี้นะครับอ่านะครับ เพราะฉะนั้นเราไปที่โฟลเดอร์ XAMPP นะ ถ้าคุณติดตั้งแค่เวอร์ชันเดียวนะ มันก็คือเป็นโฟลเดอร์ XAMPP นะครับ เป็นโฟลเดอร์ XAMPP เลย แต่ถ้าคุณจะติดตั้งหลายเวอร์ชันคุณก็ไปโหลดหลายๆเวอร์ชันมา แล้วก็มีการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ให้โฟลเดอร์มันไม่ซ้ำกัน เวลาเข้ามา start คุณต้องดับเบิลคลิกตรงนี้ครับ XAMPP Control นะเพื่อเปิดหน้าให้ start Apache แล้วก็ MySQL ขึ้นมานะครับผมอ่ะแล้วก็มาที่ XAMPP เสร็จปั๊บโฟลเดอร์ที่เราจะไปเก็บไฟล์ก็คือโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า htdoc ตัวนี้ครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีงานเก่าอยู่เยอะแยะมากมาย ถ้าคุณเคยทำหรือว่าคุณเลยเคยลงโปรแกรมมาแล้วนะครับสำหรับทำเขียนระบบนะครับอ่ะทีนี้ครับ ผมกลับไปโฟลเดอร์ต้นฉบับนะครับ ก็คือ adminlte ขีด สามจุดสองจุดศูนย์ นะครับ ผมใช้วิธีการคัดลอก คัดลอกเสร็จปั๊บคุณไปที่โปรแกรม XAMPP อ่าโทษทีครับไปที่ drive C โฟลเดอร์ XAMPP htdoc แล้วก็วางได้เลยครับอ่าวางได้เลยนะครับวางเสร็จแล้วนะครับ มันจะมาอยู่ในโฟลเดอร์ htdoc เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะซูมให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ htdoc เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นครับวิธีการ run นะครับเราจะไม่ใช่เป็นการดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์แล้วก็ดับเบิลคลิกเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับอ่ะผมขอคลิกขวา rename อ่ะแล้วก็ copy ชื่อโฟลเดอร์ไว้ก่อน เวลา run ครับอ่ะก่อนหน้านี้นะเราพิมพ์ไว้เนาะ localhost อ่า localhost แล้วก็ slash ด้วยชื่อโฟลเดอร์งาน ก็คือ adminlte enter ปั๊บอ่านี่ครับมันก็จะวิ่งมาที่หน้า index ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าเป็นถ้าถ้ามีการเรียกใช้งาน หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งอ่ะไฮไลท์ลบ dashboard ออกแล้วก็ slash ด้วย admin ทรี นะครับอ่านี่ครับก็เรียกใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะแต่ทีนี้ด้วยความที่มันเป็น .html นะครับเราก็ลองจะเปลี่ยนให้เป็น .php นะให้เป็น .php นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปลากโฟลเดอร์นะครับ adminlte นะครับใน htdoc มาปล่อยนะครับซึ่งโฟลเดอร์คุณสามารถเปลี่ยนชื่อได้ตามใจเลยนะ แต่ผมยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าให้เข้าใจว่ามันเป็นตัวเทมเพลตของเรานะครับ คลิกลากปล่อยอ่านี่ครับให้ตัว วี เอส Code หรือว่าโปรแกรมที่คุณใช้ในการเขียนโค้ดนะครับ มันเรียกใช้ไฟล์ได้ถูก path อ่าถูกโฟลเดอร์นั่นเองนะครับอ่ะเริ่มจาก index ครับ ผมคลิกขวาแล้วก็ rename อ่านะครับเป็น index dot P H P อ่า นี่ครับ editor เช่นเดียวกัน อ่ะ .php ครับ เปลี่ยนจาก .html เป็น .php data ก็เช่นเดียวกัน เป็น .php อ่า นะครับ ก็จะเป็นรูปช้างแบบนี้นะ นะครับ รูปช้างแบบนี้ ถ้าใครไม่เป็นรูปช้างนะ นะครับ มันก็จะมีการต้องติดตั้งตัว extension เพิ่มเติมนะ เดี๋ยวผมให้ดูว่าผมติดตั้งตัวไหนถึงจะโชว์ P H P เป็นไอคอนช้างนะครับ P H P เป็นไอคอนช้างนะครับ ขอเลื่อนดูนิดหนึ่งอ่ะนี่ครับ ชื่อ extension ว่า V S Code Icon นะตัวนี้เลยนะ ตัวนี้เลยนะ ถ้าต้องการติดตั้งนะครับ แล้วก็ให้อะไรที่เป็นนามสกุล .php ตรงนี้ครับ มันมีรูปไอคอนช้างอยู่ข้างหน้าตรงเนี้ยนะนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่เฉพาะ .php นะ ถ้าเป็นคุณใช้เขียน JavaScript มันก็จะเป็นตัว J สีเหลืองใหญ่ๆนะครับ ผมก็ลองอ่ะติดตั้งเพิ่มเติมดูนะครับ ถ้าใครยังไม่ติดตั้งนะครับอ่ะทีนี้ครับ เราจะลองมารันไฟล์ต่างๆดูนะครับ โดยที่ใช้ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง หรือ localhost ก็ได้ครับ แล้วก็รันต่อด้วยชื่อไฟล์ครับ index dot P H P ครับ อ่า นี่ครับ รันได้นะครับ ไฟล์ต่อไปครับ data หรือว่า data dot P H P ครับ enter ครับ อ่า รันได้ตามปกติ แล้วก็อีกไฟล์หนึ่งครับ editor นะ .php อ่า นี่ครับ รันได้ตามปกตินะครับ ผม อ่ะ ซูม ยู อาร์ แอล ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ รันบนภาษา P H P แล้วนะครับ คุณจะต้องมีโปรแกรม XAMPP อ่า นะครับ มีโปรแกรม XAMPP นะครับ แล้วก็ copy นะครับ โฟลเดอร์งานของเราเนี่ย ที่อยู่บน Drive C Drive D อะไรก็ตาม มา มาให้อยู่ใน อ่า Drive C นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ XAMPP แล้วก็โฟลเดอร์ htdoc อ่า แล้วก็เรียกใช้งานให้ถูกต้องนะครับ คุณตั้งชื่อโฟลเดอร์อะไรก็เรียกผ่านได้ถูกต้อง แล้วก็ถ้าอย่างเช่นคุณเรียก คุณนะครับ เรียกใช้งานตัวโฟลเดอร์ผิด อ่า สมมตินะ อะไรก็ตามนะครับ เรียกผิดปั๊บ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ object not found นะครับ ก็คือความหมายคือ หนึ่ง มันไม่เจอไฟล์ หรือว่าคุณเรียกผ่านผิด หรือว่าคุณตั้งชื่อผิดนะครับ หรือว่ายังไม่มีไฟล์นี้ในระบบนะครับ ผมนี่คืออ่ะวิธีการเอานะครับ ตัว เทมเพลตนะครับ ที่เป็น .html ที่เราทำไว้ตอนแรกนะ มาให้ใช้งานร่วมกับภาษา P H P นะครับ ผมก็ทำตามวิธีที่แนะนำไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ในคลิปต่อไปครับ ผมก็จะพาตัดแต่ละส่วนออกครับ โดยที่อ่ะสปอยไว้ก่อนละกันนะครับ เมนูเนี่ยทางด้านซ้ายที่เรียกว่า sidebar menu แล้วก็ตรงนี้ที่เรียกว่า navbar นะครับ แล้วก็ footer header ต่างๆนะครับ แล้วก็ body ต่างๆเนี่ย เราจะแยกออกครับเป็น หนึ่ง ไฟล์ แล้วก็ include หรือว่านำมาใช้งานให้อยู่ในไฟล์เดียวกัน เพื่อให้มีการตัดแต่ละส่วนเป็นระเบียบ และเรียกใช้งานได้ง่ายขึ้น จัดการได้ง่ายขึ้นนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ